วิญญาณของทหารที่เสียชีวิตที่อยู่ในถ้ำนี้ยังไม่ผุดไปเกิดอีกเยอะ องค์ท่านอยู่ที่นี่จิตท่านอยู่ที่นี่วันนี้เราไม่มาสักวันหนึ่งองค์ท่านไปตามหมด ถ้าเป็นลูกหลานขององค์ท่าน แต่การที่ผู้คนมาเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านไปตามที่บ้านให้มา ตามนิมิตสิ่งที่นิมิตเห็นในฝันที่พระองค์ท่านไปตามเหมือนทุกอย่าง ที่ท่านมาเล่าให้ฟังในนิมิตฝัน
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนถ้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์1 ใน 9ของนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่9แห่ง นี่1 ใน 9ที่เอาไปทำน้ำพระพุทธมนต์ตอนร.10ขึ้นครองได้ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีขอบนี้ สมัยผมเด็กๆมันมีแต่ขอบบ่ออย่างเดียว
อ๋อนี่เพิ่งไอ้นั้นใหม่
อันนี้ก็มาทำทีหลังกลัวเด็กมันจะตก
อ๋อ
แล้วก็มีห้องน้ำ เอามาลดหัวคนที่มาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาก็เอามาลดหัวบางทีก็ใส่ขวดกลับไปบ้าน
ค่ะ
นี่คือพระตำหนักขององค์ท่านขึ้นไป34ขั้นในถ้ำตากฟ้า ข้างในถ้ำนี่เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองครับ
อืม
นี่คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
นี่เหรอ
ทรงผนวชซึ่งฉายาเดียวกับพระพรหมปัญญาโพธิสุฉายาเดียวกับหลวงพ่อดูอยุธยา พระรูปทรงผนวชนะครับตรงนี้พระญาณสังวรขึ้นมา2 ครั้ง มานั่งสนทนาธรรมกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ลูกศิษย์ที่หามท่านขึ้นไปถามว่าพระอาจารย์คุยกับใครคุยกับพระรูปนี้พระรูปนี้หรือพระรูปนี้พระญาณสังวรบอกว่าคุยกับพระรูปนี้ ข้างหลังเป็นยักษ์2ตัวนี้ถูกกัดแขนเพราะว่าคนใจบาปมาขโมยสมบัติของพระองค์ท่านอยู่แต่พวกนี้ก็ชิบหายวิบัติไม่เคยเหลือสักคนหลังจากนี้เป็นห้องบรรทมของท่านที่ท่านพักอาศัยนอนอยู่ที่นี่และท่านก็สิ้นพระชนม์ที่ตรงนี้ นี่คือเป็นห้องเงยวิปัสสนากรรมฐานขององค์ท่านสมัยพี่เล็กๆตรงนี้เป็นถ้วยลายครามหมดเลยแต่ตอนนี้ถูกขโมยหมดเหลือแต่ของใหม่ที่ไปใส่แต่พวกนี้ก็ชิบหายวิบัติหมดทุกคนนะครับ
ห้องทรงบัลลังก์ นี่ห้องทรงบัลลังก์ของพระเจ้าตากสิน พระเจ้าตากสินต้องหันหลังให้เขาหันหน้าออกมานี้200 กว่ากัน
ร้อยนึงร้อยนึง ร้อยนึง ร้อย
ร้อยแล้วร้อยแล้ว
ร้อย 134 ขั้น
พระตำหนักทรงศีลไอ้ทรงผนวชของพระองค์ท่าน ที่ลานพระราชฐานทรงผนวช เข้ามาเลยลูก ข้างในนี้ ที่พี่บอกว่ามีญาติหลวงโดนถูกตัดแขน นะครับ อันนี้คือห้องบรรทมท่าน ห้องบรรทมท่านอย่างนี้ครับ เปิดไฟฉายส่องดูเลยครับเดี๋ยวพี่เปิดไฟฉายให้
มาดูห้องบรรทมพระเจ้าตากสิน
เปิดไฟฉายได้ลูก
ฝ่าพระบาทนี่คือฝ่าพระบาท
เอา ฝ่าเท้าของพระเจ้าตากอะ
ของพระเจ้าตากสินเลย
ที่เราเด็กๆนี่เราเหรียญมาหยอดเล่นกันเมื่อก่อน
โอ้
มันอยู่ในบ่อน้ำมีก้อนหิน
ตรงนี้เป็นบริเวณบ่อน้ำด้วย
เป็นแอ่งที่ไว้ฝ่าพระบาทเมื่อก่อน
อ๋อ
แล้วก็เขายกไปไว้ที่ตึกวัดสังฆราชแล้วที่เดินจงกรมขององค์ท่าน พระรูปใหญ่เป็นพระที่อยู่สมัยของท่านหมด นะครับ
นี่เขาเรียกอะไรนะคะ
ที่เดินวิปัสสนากรรมฐานขององค์ท่าน
อ๋อ
นะครับ ดู น้ำไม่เคยขาดที่นี่
อืม
มีน้ำตลอดทั้งปี
ที่เดิน
ที่ท่านเดินวิปัสสนากรรมฐานไปมา
ที่เดิน
ครับถ่าย
แสดงว่าสมัยก่อนนอนในถ้ำเลยใช่ไหม
นอนในถ้ำเลยครับ
มันถ้ำอ่ะนี่มันปากถ้ำอ่ะ มันเป็นภูเขาพนมขุนพนมอ่ะลูกหนึ่งนี่ดูสมัยก่อนไม่มีบันไดเดินมา
ไม่ได้เดินมา
แล้วก็ลำบากมาก สมัยนี้ยังว่ามีบันไดขึ้น
ครับมา
ไปเข้าถ้ำไง ตอนขึ้นมา หกแค่
ถ้าถ้ำขี่บันไดอีกนะ
35ขั้นค่ะ
ทำ5 ขั้น
นี่ถ้ำเทวดาถ้ำเหว ถ้ำเหวตากฟ้าระดับความลึก 20 เมตร
ถ้ำเหวตากฟ้า นี่คือถ้ำเหวตากฟ้า
นี่ค่ะทางลงทางลงอุ้ยเย็น
เย็นยัง
มันเย็นเลย
เย็น
เย็นหน่อยดี
เย็นฉ่ำเลย
ดีกว่าฝนตกโอ้เย็น โอ้ผมมาที่นี่เย็นฉ่ำเนี่ย
เย็นมากมาก
นี่ปากถ้ำนะคะปากถ้ำ
นี่ปากถ้ำลูกนี่สมัยพี่เล็กๆอ่ะไม่มีบันไดขึ้นและตรงนี้ทางบันไดก็ยังไม่ทำเรามาดูท่านเรามาดูห้องนี้ห้องข้างล่างอยู่ที่ปากเหวเขาเรียกปากเหวลูกข้างล่าง
อ๋อ อืม
อ๋อ
เรากลัวเป็นเด็กๆเรากลัว
จริงค่ะจริง
สมัยก่อนเขาเรียกปากเหวขึ้นได้เลยครับ
อู
โอ้
้
ถามว่าเขาหย่อนอาหารลงไปไหม
ครับทหารอะไรอยู่ข้างล่างเอามาถ่าย
โหสวยสวย
อู
เลยถ่ายครับ
้
นี่
อู้ปะ
สวยสวยนี่เขาเรียกว่า
เขาเรียกเมื่อก่อนเหววิเวกเป็นเหวเมื่อก่อนไม่มีบันไดลง ปากฟ้าเลยครับอยู่ข้างล่าง
ท่าน ปากฟ้าจะเป็นเหวลงไปเลยเนาะ
ลงข้างล่างอยู่ข้างล่างให้น้องถ่าย ครับ
ถ้ำตากฟ้า นี่ไฟด้วย
สวย โอ้ใส่รองเท้าลื่นไหมเนี่ยนี่เดินดีๆนะไม่ลื่นไม่ลื่น
มันเป็นหินนะคะโอ้ยแม่ชน ก้มหัวไง
ลงมาลงมามันเป็นเหว
ก้มนะคะก้ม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  ก้มหัว
ก้มเลยฉัน แล้วก็
ก้มก่อน
มันเป็นเหวอ่ะ ไม่เป็นไรแต่ว่าเดินเกาะบันไดเลย ทางชันแบบนี้คนลงมาบ่อยไหมคะ
โอ้ยมาทุกวันเยอะเสียงมาเอง
ขั้นบันไดลง
นี่จับแม่ได้ไหม
นี่ไปก่อน
ระวังมันสูงมาก
ลองลุก
นี่ไม่มันเป็นขั้นบันไดอยู่
เอาไม่ต้องลงทางนี้ครับอย่าไปนี้
ได้มันเป็นขั้นบันไดอยู่
นี่ช่วยจับแม่นะ
ไม่ลงมาเลย
ไม่เอาเดี๋ยวจะพาล้มลงไปเถอะ
แล้ว
ลงมาเร็ว
ไปเถอะไปเอานิกเก็บติ๊กมาก็แล้วกัน เก็บภาพนิกมาก็แล้วกัน เนาะ
อืม
มีน้ำใช้ตลอดที่หยดมาจากข้างบน นะครับเนี่ย พื้นที่จุคนได้เป็นมีทหารรักขาทั้งเยอะ
อืม
ท่านมาทหารมาเยอะในนี้วิญญาณของทหารที่เสียชีวิตที่อยู่ในถ้ำนี้ยังไม่ผุดไปเกิดอีกเยอะ ที่คนเขานั่งเห็นและสัมผัสได้ นะครับ พระองค์ท่านอยู่ที่นี่จิตท่านอยู่ที่นี่วันนี้เราไม่มาสักวันหนึ่งพระองค์ท่านไปตามหมดถ้าเป็นลูกหลานของพระองค์ท่าน ท่านไปตามในนิมิตให้มา ซึ่งที่อยู่ที่นี่มีประสบการณ์ จากการที่ผู้คนมาเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านไปตามที่บ้านให้มา ตามนิมิตสิ่งที่นิมิตเห็นในฝันที่พระองค์ท่านไปตามเหมือนทุกอย่าง ที่ท่านมาเล่าให้ฟังในนิมิตฝัน แล้วเขาก็ติดตามตามรอยท่านมาที่นี่ มาเห็นของจริงมา ดูประวัติความเป็นมาดูห้องบรรทมดูถ้ำตากฟ้าที่ท่านบำเพ็ญศีลภาวนา สุดท้ายทุกคนกลับไปแล้วก็ประทับใจในความ ปลื้มปิติที่ได้มาเจอพระองค์ท่าน แล้วก็ พวกเรา ต้องระลึกถึงพระองค์ท่านเพราะท่านมีคุณกับต่อแผ่นดิน ถ้าไม่มีท่านวันนั้นจะไม่มีเราในวันนี้ แผ่นดินประเทศไทยประเทศสยามถูกลบออกจากแผนที่โลกไปแล้ว ท่านรบไม่เคยแพ้ใครท่านต่อสู้กอบกู้เอกราชของเราให้เป็นปึกแผ่น และท่านก็สละบัลลังก์มาบวชที่นี่ อยู่ในสมณะพระ เป็นพระที่นี่ ท่านมาสอนจนมรณภาพ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ มาบวชพระ และท่านสิ้นพระชนม์ที่
อ๋อ
ในห้องบรรทมของท่านพอท่านมาใช้ชีวิตมันเป็นศีลภาวนาในถ้ำตากฟ้า
ค่ะ
ท่านมาอยู่จนท่านสิ้นพระชนม์ทหารองครักษ์ของพระองค์ท่าน หามพระองค์ท่านจากข้างบน ลงไปข้างล่าง ลงไปที่โบสถ์มหาอุด
ค่ะ
เพื่อไปแต่งพระศพแต่งองค์ทรงเครื่องและบรรจุท่านไว้ในโลงดีบุกเพื่อรอเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นลูกชายของท่านเป็นโอรสของพระองค์ท่านเนี่ยซึ่งเกิดกับเจ้าหม่อมปรางจะมารับพระศพของพ่อไปปลงพระศพ
อืม
แต่การปลงพระศพพระเจ้าตากสินมหาราชได้เนี่ยเจ้าพญานครน้อยซึ่งเป็นโอรสของพระองค์ท่านเนี่ยรู้ว่าพ่อเนี่ยปลงขอพระราชทานเพลิงศพให้พ่อไม่ได้เพราะพ่อถูกตีด้วยท่อนจันทร์แล้ว
อืม
เพราะนั้นเจ้าพญานครน้อยจึงมารับพระศพของพ่อจากวัดเขาขุนพนมเนี่ย ไปเก็บไว้ในป่าไปเก็บไว้ในดงดอน เพื่อพักพระศพไว้50
อืม
วัน100 วันเหมือนกับที่พ่อแม่เราเสียชีวิตเจ้าพญานครน้อยเอาพระศพจากวัดเขาขุนพนมไปพักพระศพไว้ในดงดอน เพื่อรอให้เจ้าพญานครพัฒน์ซึ่งปกครองเมืองนครตอนนั้นนะเป็นสหายรักของพระเจ้าตากสินมหาราชและเป็นพ่อบุญธรรมของเจ้าพญาน้อยเจ้าพญานครน้อย พอเจ้าพญานครพัฒน์สิ้นพระชนม์เสร็จเจ้าพญานครน้อยก็ขึ้นครองเมืองนครศรีธรรมราชขณะเดียวกันเจ้าพญานครน้อยขอพระราชทานเพลิงศพ ให้เจ้าพญานครพัฒน์ในขณะเดียวกันเจ้าพญานครน้อยก็มารับพระศพของพ่อไปปลงพระศพด้วยในเวลาเดียวกันสองพระศพที่ข้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช
ค่ะ อืม
เขาเรียกหอพระสูงเขาเขียนบรรยายเลยปลงพระศพในเวลาเดียวกันสองพระศพ พอปลงพระศพพระเจ้าตากสินเสร็จเจ้าพญานครน้อยก็เก็บอัฐิของพ่อไว้แต่การเก็บอัฐิของพ่อไว้เจ้าพญานครน้อยกลัวว่าหัวเมืองต่างๆที่มีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานอยู่ที่ท่านตีทัพและท่านแวะทัพก็จะสร้างพระเจ้าตากสินไว้เป็นที่ระลึกเช่นเพชรบุรีค่ายบางกุ้งชลบุรีระยองฉะเชิงเทราจันทบุรีตากอยุธยา
อ๋อ ค่ะ
กลัวหัวเมืองเหล่านั้นจะมาขโมยอัฐิของพ่อไปประดิษฐานไว้ เจ้าพญานครน้อยจึงไปสร้างพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่วัดพระมหาธาตุเป็นรูปบัลลังก์และเจดีย์อยู่ข้างหลังแต่คนนครรู้ดีว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เก็บอัฐิของพ่อเพราะเจ้าพญานครน้อยปลูกต้นหว้าไว้6
อืม
ต้นรอบอนุสาวรีย์
ค่ะ
ภาษาใต้เราเรียกว่าฮกว่า ที่6นะจริงๆแล้วอัฐิของเจ้าพญาของพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ที่วัดประดู่พัฒนารามเขาเรียกเก๋งจีน
อืม
อยู่หน้าโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาทางไปค่ายทหาร ทำไมท่านเอากระดูกของพ่อไปเก็บตรงนั้นเพราะในสมัยที่พระเจ้าตากสินมาตีเมืองนครศรีธรรมราช ตอนนั้นนะครับ เจ้าพญาตาก มีพระยาอยู่คนคือเจ้าหม่อมปรางท่านมาเสวยสุขกันตรงนั้น พอลูกขึ้นครองเมืองนครศรีธรรมราชก็สร้างวัดให้พ่อแล้วอัฐิของพ่อไปเก็บไว้ตรงนั้น
อืม
นะครับ ท่านฆ่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนคน การฆ่าคนเนี่ยเป็นบาปมหันต์แต่ท่านก็ต้องทำท่านต้องทำวันนั้นเพื่อรักษาแผ่นดินให้พวกเราอยู่ถ้าท่านไม่ฆ่าคนวันนั้นนะ ถ้าท่านไม่รบกู้ชาติกู้แผ่นดินในเราวันนั้นนะแผนที่ประเทศไทยถูกลบออกจากแผนที่โลกไปแล้วลูก นี่คือเรื่องราวคร่าวๆที่ปู่ย่าตายายตาทวดตาเหลนเล่าสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นนะครับ เราจะฟันธงไม่ได้พี่เองฟันธงไม่ได้เพราะพี่เกิดไม่ทันพระเจ้าตาก แต่พี่เล่าจาก ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่ารุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นมาที่นี่ครับ ไม่มีแล้วครับ
ไม่เป็นไรเอานี่มา
ถึงครึ่งเขาแล้วไหม
ไม่แม่เสียงตรงนั้นอย่างเดียว ออกจากถ้ำมาแล้วนะเนี่ย
ครับ
ลงบันได240กว่าขั้น
โบสถ์มาอุดจะมีทางประตูเข้าทางเดียวและโบสถ์มาอุดที่วัดเขาขุนพนมเป็นโบสถ์มาอุดที่แปลกกว่าที่อื่น ที่โบสถ์มาอุดที่วัดเขาขุนพนมจะเป็นมาอุดที่ขวางตะวันที่อื่นจะออกตกแต่นี่เหนือใต้ ใช้สำหรับพิธีในการปลุกเสกวัตถุมงคลสถานที่ที่พักพระศพ มาแต่งพระศพของพระองค์ท่าน ที่โบสถ์มาอุด แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มาทำพิธีในการปลุกเสกวัตถุมงคลพระลงปฏิโมกข์บวชพระบวชเณรต้องใช้โบสถ์มาอุดเป็นโบสถ์โบสถ์มาอุดห้ามสองอย่างห้ามผู้หญิงที่มีรอบเดือนกับคนท้อง
อืม
สมัยก่อนที่เขาห้ามไม่ให้คนท้องเข้าโบสถ์มาอุดเพราะว่าคนสมัยก่อนเราไม่มีวิทยาการในการผ่าท้อง
อ่า
ต้องคลอดเมื่อเข้ามาอยู่ในโบสถ์มาอุดแล้วเนี่ยออกจากโบสถ์มาอุดคลอดลำบาก
เราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
นี่คืออะไรเหล่านี้คือ
พ่อท่านกายคือใครคะ
พ่อท่าน กลาย
อ๋อนู่นไง
อ๋อนี่ในเมืองไกล
นอนอยู่ในโรง
นี่เมืองไกลไง
นี่ไงนอนอยู่ในโรงแก้ว
เนี่ยครับ
เพราะ
ท่านกลายเจ้าว่าองค์
ใครที่จะตัดสิน
ไม่ใช่พ่อท่านกาย
ก่อนที่สรีระไม่เน่าไม่เปื่อย เป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งครับ
สรีระพ่อท่านกลาย
พระท่านกลาย ผมเผาเล็บ
โอ้พ่อท่านกลาย
เหมือนมีนอนหลับอยู่เฉยๆเลย
เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดขึ้น
นี่ของจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาทำเอา
ของจริง
แล้วก็ทำ
นู่นอยู่ในโรงแก้วของจริงเลย
เออเหมือนนอนหลับ
นี่กลายเป็นหินแล้วนะ
ปกติเลย
เออกลายเป็นหินละ
โอ้
ท่านมรณะปี36 อายุ
นี่ก็
94 ปี 74 พรรษาเป็นพระธรรมยุทธ์ที่ไม่ใส่รองเท้าไม่นั่งมอไซค์ไม่ถูกตางจน
มรณะ
มรณภาพ
โอ้ถ้านับตั้งแต่วันมรณะมานี่ก็หลายปีมาก
ก็20เกือบ30 กว่าปี
อ๋อ
ก็ปี 36
29 ปี
ลูกนั้นแกว่าทำไมไม่เน่าไม่เปื่อยร่างแบบนี้ไหม
ก็เป็นพระอริยสงฆ์
โอ
อ๋อไป้บรรลุ
ใช่ไหมครับเพราะท่านสั่งไว้ตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพ
บรรลุแล้ว
ว่าถ้าแกมรณภาพไปแล้วเนี่ยคนจะมาที่นี่เหมือนมดแต่นี่คนมาเหมือนมดที่นี่
ค่ะ
แล้วพอท่านมรณภาพร่างท่านก็ฉีดยาไม่เข้า ร่างก็กลายเป็นหินในนั้นมาตั้งแต่วันที่ท่านมรณภาพเลย แล้วก็ทางวัดก็เก็บพระศพเก็บศพไว้
อ๋อนี่คือไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน
ไม่ได้ฉีดไม่เข้าฉีดแล้วฉีดเข็มหักเข็มหักเข็มหักก็เลยท่านก็ร่างนั้นก็เริ่มกลายเป็นหิน
อ๋อ อ๋ออิทธิฤทธิ์
คนที่นี่นับถือพี่เล่นอยู่แกมีกุฏิอยู่ข้างบน2 ชั้นเราจะไปวิ่งเล่นหาท่านเอาช้างปิ่นโตมาถวายท่าน แล้วก็ท่านไม่ถูกตางตลอดชีวิตท่านไม่นั่งมอเตอร์ไซค์ตลอดชีวิตไม่ใส่รองเท้าตลอดชีวิตเวลาเขาจะทำบุญทำทานท่านก็ใส่ซองใส่ในหนังสือเวลาเราไปแกจะเอาอะไรก็ให้ไปหยิบเอาแต่
อ๋อ
โอ้
พระเดี๋ยวนี้ถือตังถูกตังหมดนั่งมอเตอร์ไซค์หมดแล้วสังคมมันเปลี่ยนวิวัฒนาการมันเปลี่ยนยุค
ใช่
ค่ะ
สมัยมันเปลี่ยน นะครับ
นี่คือพระเมื่อก่อนจริงๆที่
พระเมื่อก่อนเลยนะเป็นพระอริยสงฆ์แล้วหายากที่พระที่เป็นอริยสงฆ์แบบนี้มันเหลือไม่มาก
แบบ อันนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่มีเพ
เพจตาม
จร้านค่ะ
ไปตามเพจตามที่
นี่เพจร้านจ้ะ
มีเรื่องราวที่ดึงจากเพจพี่มาใช้ได้นะ
จ้ะ
อ่า
ดึงจากเพจพี่มาใช้
อืม
ในของเราได้
จ้ะ
ถ้าเธอจะใช้ชีวิตให้สบายและร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือเฟือเหลือเก็บเหลือใช้เธอต้องเอาบัลลังก์
อืม
บัลลังก์
ทรงบัลลังก์เป็นทรงที่สบาย
ต้องบูชาองค์เท่าไหร่
ทรงม้านี่เหนื่อยแสนเหนื่อย
เออ
เพราะว่าพระองค์ท่าน
ขี่ม้า
ไม่เคยรบไม่เคยแพ้ใครอยู่ในสามรบตลอด
ไปรบ
และบัลลังก์ที่เราขึ้นไป34ขั้นนั่นคือท่านขึ้นเสวย
เออ บัลลังก์
บัลลังก์นะท่านครองปกครองเมืองนะตอนนั้นนะครับนะเขาเรียกทรงบัลลังก์
ทรงบัลลังก์
องค์นี้จะต้องมีตราขององค์ท่านเขาเรียกตรามหาเดช นี่คือตรามหาเดชเป็นตราพญาครุฑ
อื
อืม
ม
เหมือนกับปปรของรัชกาลที่ 9นี่คือตราประจำตำแหน่งขององค์ท่านเขาเรียกท่าน
อ๋อ อืม
อันนี้รูปทรงผนวชที่อยู่ข้างบนที่พยานสังวรขึ้นไปสนทนาธรรม
จ้ะ
แล้วลงมาเขาก็สร้างตึกพระสังฆราชให้ตรงนี้ครับผม แล้วก็ฝ่าพระบาทขององค์ท่านก็อยู่ในตึกนี้ นะครับ
อืม
หนัก
อืม
นี่ทุกอย่างใช้เหล็กน้ำพีหมด
อืม
ทำไมรุ่นนี้เขาเอา พระหัตถ์ดาบขององค์ท่านถอดได้ สมมุติว่า เราไปอยู่ที่บ้านเอาท่านไปบูชาสมมติเราติดขัดไม่ว่าเรื่องหนี้สินเรื่องการงานเรื่องการเงินอะไรก็ตามเราท้อแท้หมดกำลังใจ
นี่แหละหมายว่าเราไม่
ไป รับดาบพระองค์ท่านจากมือที่บนพานที่เราตั้งไว้บนหิ้ง
เออ
มาถึงอธิษฐานต่อดาบของท่านว่าพระองค์ท่านครับวันนี้ลูกมีความทุกข์ทรมาน กิจการไม่เจริญก้าวหน้าขอพระองค์ท่านจงโปรดเมตตาให้กิจการของลูกเจริญก้าวหน้าด้วยแล้วก็นั่งรอเลยครับใส่ดาบกลับไปให้พระองค์ท่าน
นี่เราใส่มือแล้วก็นั่ง
ได้เลยพระองค์ท่านก็ยกมือไหว้นะวันไหนที่เราทุกข์เราไม่สบายใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
ไม่ เข้าใจค่ะ อ๋อ อ๋อ เราทำงานไม่ผ่านไม่
เราไปกราบ มาไม่ผ่านไปถึงกราบพระองค์ท่านขอพระองค์ท่านออกมา แล้วก็อธิษฐานต่อดาบว่า
อืม
ถ้าลูกในอดีตชาติเป็นทหารของท่านในอดีตชาติหนึ่งชาติใดก็ตามตอนนี้ลูกทุกข์ลูกขายของไม่ค่อยดีกิจการลูกไม่เจริญขอพระองค์ท่านจงโปรดเมตตาทีเถิดครับแล้วก็ใส่ไว้ แล้วก็ไหว้ท่านทุกวันเหมือนเดิม